โปรแกรมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกลุ่ม C รอบคัดเลือกโอลิมปิก 2024 วันที่ 16 กันยายน เวลา 19:30 น.เยอรมนีพบไทย วันที่ 17 กันยายน เวลา 19:30 น.สหรัฐอเมริกาพบไทย วันที่ 19 กันยายน เวลา 19:30 น.อิตาลีพบไทย วันที่ 20 กันยายน เวลา 22:30 น.โปแลนด์พบไทย วันที่ 22 กันยายน เวลา 19:30 น.ไทยพบสโลวีเนีย วันที่ 23 กันยายน เวลา 19:30 น.ไทยพบเกาหลีใต้ วันที่ 24 กันยายน เวลา 19:30 น.ไทยพบโคลอมเบีย ช่องถ่ายทอดสด Workpoint กดช่อง 23